เสร็จไปแล้วหนึ่งอันนะคะ
สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยวชาแนลนะครับ วันนี้เรามีเป้าหมายไปที่
เดี๋ยวเรา นั่งเล่นกันนะครับ ใช่ นั่งนะครับ นั่งสวยๆ นะครับ
คุณท่านทำไมถึงทำงานหนักเหลือเกินวันนี้ ปกติทำไมไม่หนักกว่านี้นะ หมดกี่กระสอบแล้วท่าน
นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า หก
หก มื้อนี้นะบ่
ครับ
ปาด ฝีมือแท้วะ เอ้า ยังไงก็โชคดีนะท่านนะ
ครับผม
เพื่อ เดี๋ยวเราจะพาเดือนไปดูแคร่นะครับ หรือเรียกภาษาบ้านเฮาก็ว่าซะแนนนะครับ
อ๋อ เพิ่นต่อไฟไปจากนี้บ่
เพิ่นมาเสียบนำเฮา
มาเสียบนำเฮา โอ้ย ก็พอดี
เดี๋ยวจะบอก
พี่เดี่ยวเพิ่นแฮงเสนอไอเดียนะ
เนี่ยปักให้แกหาเสามาต้นหนึ่ง ปักตรงนี้แล้วก็ปักตรงนั้น
เอาไม้ก็ได้ พี่เดี่ยวนี่เอาขึ้นอัน
โอ้ย อย่าเพศสมันต้นนี้นะ เอาไว้ให้นกกิน
โอ้ย กะเอาไปพันซื่อ
นี่ละ นี่ละ
เอ๊ะ เอาไป
สิพาอดิศรนั่นถ่อปลาอยู่ โอ้ย บืนมือนี่
มันสิมีอยู่บ่
โอ้ย แมงดาเด้
เอาแม่งยังทำบอนบอนบอนเมื่อกี้เนี่ย
แมงดานะ
เอาแมงดาบ่
เออ มันมีหนองเดียวนี่นะ เอาไข่นะครับ
เฮ้ย เฮ้ย มันกระโดดพี่ มีปลาอีหลี
มีแล้วเนาะ
อีหลีเมื่อกี้
มันก็มีเนาะ ต้นน้ำ มันก็จ้างเป็นก็ต่อกันอยู่
เออ
เดี๋ยวเรามาดูคุณลุงศรีนะครับ
เอ้ย มันเราขึ้นแล้วเนาะ นั่นน่ะ มันแห้ง มันขึ้น มันก็ปลูกติดกันแท้จ้ะ
ครับ
ได้เดียวครับ
อันเดียว
อันเดียวยังพอแล้วครับ
มา เรามาดู
เดียวมาแบบ
ตอนเช้าเรามาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ
งามเนาะ
มาดูข้าวหมดเลยครับนี่
เออ มันคืองาม
นี่คือลายคืองามด้วยสะ บ่คืออันเฮาเหลียวเบิ่งเลย
เออ แดง
ต้นมันบ่
อุ้ย ต้นเดียว
ผมจะเสียช่วงใดให้ ช่วงนี้ให้เลยนะ
ลง
อะไรครับ
ผมจะเสียช่วงใดให้ ช่วงนี้เลยวะ
โอ้ สุดยอดแล้วครับ
โอ้ย ลงเลกเกอร์ก็งามแล้ว
ได้การแล้ว
สีมันงามเนาะ
เดี๋ยวจะให้เอาเลกเกอร์ให้ผม ผมจะทาให้นะครับ
เออ ทาเลกเกอร์จังหน่อย
ผมจะหามไปหมดแล้ว
ไปเอาไปทาจะพูดก็ได้ครับ
ครับ
ผมบ่ฮู้ว่าไม้อันนี้สิเฮ็ดงามปานนี้
เดี๋ยวเจ้าจดมาเด้อ เอ๊ะ เลกเกอร์มันต้องเลกเกอร์ทาไม้
มันจะเงาไง
ลุงศรีก็เอามาอยู่พี้แล้วมันจะบ่เงียบนะลุงศรีเนาะ
ครับ
ครับ
จะให้ช่างเดี่ยวต่อไฟให้ช่างศรี
ลุงศรีหาเสามาเด้อ สองต้น
เสาไม้เนาะ
เสาไม้เนี่ย ตรงต้นนั่นล่ะ ตรงต้นบะ ตรงต้นนั่นน่ะ
เด้ อองไม้
อันนึงนี่ นี่
ลาวนะ ต่อเฮ็ดเสาได้ล่ะ
แล้วก็
เฮ็ดข้างๆ ไว้นะก็ได้ครับ ได้สองต้นนี่ก็ได้
นี่เนาะพี่เดือน
ไม้แก่นมันปวกกินบ่ได้เลยนี่
ว่าเจ้าบ่หาต้นพอปานกลางนะ มาตัดแล้วเฮ็ดเสา
เฮ็ดเสาพอได้
เสานี่บ่ได้ใช้หรือบ่ เสาหางเฟืองนี่
ข้างล่าง ใส่ข้างล่าง นี่ เบิ่งมือนี่ถอยเลยเนี่ย
ฮะ
นี่ก็เป็นไม้ยูคา
ตีซะก่อนเนาะ
เอามาทำเนาะ ไม่คิดว่าจะสวยแบบนี้นะครับ หลังจากที่อันเพิ่นเลื่อยออกมานะครับนะ
ไม้เศษๆ แบบนี้นะครับ
ใช่ ไม้เศษ
นี่มาเป็นแบบนี้นะครับ
ผมยังบ่เคยไปเห็นไผเฮ็ดอันเอาไม้ยูคามาเฮ็ดซะแนนไหม ส่วนใหญ่มีแต่ไม้อัน
ไม้นี่แหละสุดยอด
ยางนา ไม้ไผ่ ไม้ไผ่นี่เห็นบ่อย
แม่น ครับ บ้านเฮาก็มีแต่ไม้ไผ่
เออ อันนี้นะเป็นเทื่อแรกนะที่เห็นแบบนี้นะครับ
เอาตึงๆ เอาตึงๆ ดึงตึงๆ เลย
เอาไปซิด เออ
เพิ่นก็ได้ทีมช่างมาเฮ็ดซอยนะครับ
ผมเป็นช่างนะครับ ลูกชายครับ
บ่แม่นช่าง
ลูกชายเนาะ
โอ้ ลูกชายเนาะ โอ้
ชาย
สละดำเนินการเลยเด้อ มื้ออื่นนี่คำว่างก็ได้ เรื่องเสาไฟนะ
ครับ
จะให้ได้ใช้ไฟ ใส่คัทเอาท์ตัวนึง
ติดให้แล้ว
พอได้เปิดไฟตอนคืน
ก็ได้
มาใต้วันนี้แล้วครับ ปลูกเผาแล้วมาเฮือหมดเลยทิศนี้
มันก็ใส่เจ้าหั่นละ
ครับ โอ้ย ปัญหาครับ ก็เกรงใจ บ่ได้ใส่แล้ว บ่เกรงใจ เวลามันก็ใส่รถ ลุงสีว่างบ่บ่ได้เลย
ครับ
นี่แต่ประตูเป็น บ่ต้องไปหาช่างหม่องอื่น
เป็นก็ย่านมันสวยแล้วครับ
เฮ็ดเพราะมันอันนั้นนะ บังข้างหน้า
อันนี้สิได้อีกอันนึงแม่นบ่ครับลุง
ได้ ผมสิบักตัวนั้นลงมาแล้วผมสิเฮ็ดให้อีกอันนึงครับ อ๋อ ไม้กุงนะครับ ไม้กุงให้แดงคือกันครับ
ครับ
เอาแก่นมัน
แก่นไม้กุงเนี่ยเนาะเฮ็ด
ครับ
ตัวนั้นก็
วางผู้เดียวได้บัดนี้
น้อยเลยไหม
มะพร้าวเฮานี่พอดีเป็นฮ่มเนาะ
ลุงสี อันมะพร้าวนี่จักปียังได้ส่ำนี้ครับ
7 ปีแล้วครับ
แม่นบ่
6-7 ปี
ชอบว่า
จะได้อีกเหรอ เดี๋ยวเอามาให้ หลายในสวนน่ะ
แม่นบ่ครับ
ครับ
ของข้อยปลูก 3 ปีมันสิได้กินอยู่บ่
นึกว่า 3
มันเป็นมะพร้าวที่
ผมเลยนึกว่า 3 ปีสิได้กิน
บ่ยอมมัน
6 ปี
7 ปี
7 ปี
7 ปี
ปาน
สากแล้วลูก
ปานปลูกยางพาราเนาะ
โครงการระยะยาวเขาปลูกหมากตาลมะพร้าว
มีใครขีดนะ
ยัง
นี่เขาเฮ็ดขายนี่เท่าไหร่พี่เดี่ยวนี่ ราคาปกติเท่าไหร่
1,000 2,000 หมดแล้ว 2,000 2,500 หมดแล้วครับ
2,500 พุ้นเนาะ
ครับ
ว่าลุงศรีเราสิบ่เฮ็ดซะแนนขายซะบ่บาดนี้ ได้อาชีพใหม่
ค่าแรงก็พันบางพันนี่ละ
มันบ่ได้มีเวลาเนาะ
ค่าแรง
<laughs> ไปกินยางไปหั่นไปนี่เสียหญ้าสวน
ผมเห็น 1,400 มั้ง ผมเห็นเขาติดป้ายขาย ครับ แต่มันบ่แม่นไม้อันนี้เด้
ไม้เนื้ออ่อนครับ
อย่าเป็นไม้ขี้เหล็กไม้น่ะเนาะ
เออ
ไม้มอกยังมอกกินนะครับ
ครับ 1,400 เคยเห็น
ไม้นี่ถ้ามันแห้งมันหยังแล้ว โอ้ย พิลึกเด้อไม้นี่นะ
พี่เดือนเบิ่ง เราใส่ขาให้แข็งแรงขนาด
ครับ
อันบักใหญ่
ขาบักใหญ่
ยกมันบ่ไปแล้วครับ
มันเป็นคือสองสีมันลงงามเนาะ
ไอ้ แล้วไม้อันบันไดเด้ ไอ้สีสิเฮ็ดไหนเอา
ไม้อันอัดอันนี้
เฮ็ดบันไดนะ
ไม้นี่แหละครับ ผมสิเฮ็ดให้ ไม้นี่แหละ
ไม้นี่บ่
ครับ ไม้ประตู ประตู
ประตูนะ
อ๋อ ไม้ประตู
อ๋อ จะเอาตัวนี้เฮ็ด
อันนี้เพิ่นก็ได้ฟืนเลยเอาไว้ดังไฟ
ไป
ไม้น้อยๆ เป็นฟืน
เอาไปเอามาเอาให้เขา รถสิเป็นของเจ้าของหมดเลยนี่ รถเป็นของเจ้าของหมด
น่าระเบิด
เออ งง
ตอนแรกตั้งหลายเลยครับ
งงงง เอาลุงศรีมาตัดเอาเด้อไม้บ่
เอาไปเอามาแล้วไปอยู่
คืนเงินเจ้าของเบิด เนี่ยไหนเนาะ
โอ้ย ตั้งแต่ผมยังน้อยได้เนี่ย
เออ
เอาตัดเอาเลยครับ
หัดคานอยู่ มาก็เห็นแล้วนะ
เออ
ต้นนี้ก็เย็นเนาะ เย็นเนาะ บักไปแล้วนะ
เออ หนึ่งต้นได้หนึ่งซะแนน
มันน่ะงามเนาะ สีมันออกแดงๆ ขาวๆ คือไม้อันนั้น
โอ้ย ลงแล็กแห่งเต็กแห่งสิงาม
อันไม้อันนี้มอดกินอยู่บ่ครับ
มอดบ่กินดอกครับไม้นี่
ไม้
มันมีแก่นมันหลาย
มันแก่น
อ๋อ
มันโดนเลย
มันคิวนำ
คิวนำ
มันบ่กินจักเทื่อได้มอดอันนี้
เฮ้ย ก็ดีแล้ว มันสิได้ทน
ยามนี้ซิ
ปวกเด้ซะ
ปวกเคยบ่แล้ว คำให้มันจับ คำมันอยู่รักษามันก็บ่กินแล้ว จนไปจนมา ผมก็ได้ โอ้ย จักหลายเท่าไหร่ปีแล้ว 7 ปีแล้ว มันเอาไม้ไผ่ตี ขามันไม่อยู่ขา
อ๋อ ครับ ครับ
เขาก็สิได้หม่องกินข้าวนะครับ บาดนี้นะครับ ได้ซะแนนไปนะครับ เอ๊ะ จักมื้อแล้วครับ มื้อแล้วบ่ครับ
แล้ว เบิ่งก่อนนี่ก็ได้ อันนั้นมันบ่ค้ำก็จะว่าสิแล้ว
อ๋อ เพื่อทาแลกเกอร์ดิ
เออ เพื่อมันแห้งแล้วสิได้นั่งเนาะ
เออ
ไว้นั่งรถแล้ว
ปกติเอาสกรูขับยิงขับครับ ผมข้านไปอันเอาลั่น
ครับ หมอเชิญนี่วะ
เออ จืดลงไป
ปกติใช้สกรูยิงเนาะ
ครับ
บ่ได้ซื้อมาถิ่มเลยนะทางเดียวเนาะ
ครับ
มาให้ลุงศรี
เอาละ เราตอกแล้ว
เดี๋ยวเราหา เราใช้ตะปูเอาก็ได้
ครับ มันดีดจะเดี๋ยวผมจะงั้น ยิงสกรูตืดๆ สิดอก
บ่ดีดครับ ตะปูผมก็เอามายาวอยู่
แม่น ดอกสว่านรุ่นใหม่นะครับนะ ญี่ปุ่นเขา เห็นญี่ปุ่นเขาฮ้ายเลยแหละนี่ครับ บ่ได้ขายคัก
ดอกน้อยส่ำนี้อะ เอามาซื้อมาเท่าไหร่มันก็บ่ทนครับ มันหัก
เก็บเอาตะปูในตารางมาเฮ็ดดอกสว่านนี่นะ เบิ่งเอาเลยครับ นะครับ ตะปูนะครับนี่ นี่ ถ้าญี่ปุ่นมาเห็นเนี่ย โอ้ย โดน โดน ตาสีนี่โดนแน่นอนนะ
ตะปูซื้อมานี่แหละ
ไล่ออกจากหนีจากประเทศอะ เพลงงานประเทศเขานะ
ไทยใช้ไทยทำ
ก็บ่ได้ขาย
อันเพิ่นผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมีบุญบ่ครับ คือเปิดเครื่องเสียง
อันไหนคริสต์มาสวันไอ้บ้านห้วยหวดเด้อวันนี้
โอ้ วันคริสต์มาสห้วยหวด
เออ จันทร์เพ็ญละมื้ออื่น
เป็นไงพี่เดือน
ฮะ
เห็นแล้วงามบ่
งาม ไม้
งาม
เพิ่งเคยเห็นแก่นมันบ่ สีมันงามขาวๆ แดงๆ
เฮาก็บ่คิดว่ามันสิงามอันนี้เนาะ
เออ
เห็นไม้ขี้ถิ่มแล้วเนาะ
แม่น
ว่าเอาให้ลุงสีบัดเอาคืนหมดแล้วเนี่ย
<laughs> บ่ได้อยู่ให้ลุงสีจักอัน
ตอนแรกว่านึกว่าเราสิเฮ็ดหลักหัวเด้
ครับ ยังไงก็
เออ นึกภาพบ่ออกว่าสิเป็น
ลุงสีโชว์ฝีมือแล้วครับ อันแรกนะครับ นี่อีกอันหนึ่งเด้อครับเด้อพี่น้อง ไม้ซะแนน อันภาษาอีสานก็คือไม้ซะแนน ภาษากลางเขาเรียกว่าแคร่นะครับ
โอ้ บาดนี่
ไว้สำหรับนอนเล่นหรือว่ากินข้าว นั่งกินข้าวนะ นั่งเล่นเนี่ยครับ ได้หลายสารพัดประโยชน์นะครับ ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ
เอา